โอเคนะครับ วันนี้เดี๋ยวครูจะมีเกมการทดลองมาให้เล่นอ่าอุปกรณ์คือตอนนี้หนึ่งเรามียีสต์เรามีเกลือ คือเรามีน้ำตาลกติกาก็คือทำยังไงก็ได้ ให้เกิดฟองแก๊สมากที่สุด เมื่อเอาไปผสมกับน้ำตักได้แค่ 4 ช้อนชาอ่าถ้าตักน้ำตาลไปแล้วสองจะเหลืออีกแค่สองครั้ง จะตักยีสต์หรือจะตักเกลือ
อ่ายี่สองน้ำตาลสอง
ยีสต์สองน้ำตาลสองทำไมทำอย่างนี้
ฮะ
ทำไมเลือกใช้วิธีนี้
เพราะว่ายีสต์มันกินน้ำตาล
อ๋อ แล้วทำไมไม่ใส่น้ำตาลสามไปเลย
อืมเราอยากได้ตัวเลขสวย
โอเค
ใช้ยีสต์สองน้ำตาลหนึ่งแล้วก็เกลือหนึ่งค่ะ
มีเหตุผลไหมทำไมถึงเลือกสูตรนี้
เพราะว่าคิดว่าถ้ายีสต์มันเยอะจะแบบทำให้เกิดฟองมันเร็วขึ้นอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ แล้วใส่เกลือทำไม อันนี้ไม่ได้กวน
เพราะว่าอยากอยากให้มันครบอะค่ะ
อ๋อ อยากให้มันครบทุกอัน
ใช่
เอาลองดู ได้ยัง มา
อ่ายีสต์หนึ่งเกลือหนึ่งน้ำตาลสอง
อืม มามา
ๆบีเกอร์ ลองใส่บีเกอร์ได้ไหม
ใส่อะไรนะ เอาลองดูดิ ครูลองใส่แต่เกลือ มีฟองไหม
ไม่มี
ไม่มี สรุปนะครับ สมมติว่าถ้าเราจะทำขนมปังเนี่ย เราต้องผสมน้ำตาล หรือว่าผสมเกลือ
น้ำตาล
น้ำตาล อ่าทำไมต้องใส่น้ำตาลครับ
เพราะว่ายีสต์กินน้ำตาล
เออมีน้ำตาลปั๊บมันจะปล่อยออกมา
ปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์
ขนมปังก็เลย
พอง
ฟองออก เออ แค่นั้นแหละ